ตำมะขามอ่อนปูดองค่ะทุกคนค่ะ นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ ปูบ้านเราอ่ะ ปูนาดองน้ำปลาแซ่บๆจะบอกให้นี่เลยเรามาชิมกันดีกว่า นี่ค่ะ อืม เปรี้ยว สะใจ อืม แต่เดี๋ยว แม่ว่ามัน จางไปนิดนึง อืม เติมไปนิดนึง ฉันเนี่ยเป็นคนชอบแบบเค็มๆนัวๆ ใส่ไปแล้วนะ แต่ว่าของเขาแบบ ได้ ปลาร้าพี่ไมค์เขาโอเค นะคะขอเติมนิดนึง ขอเติมนิดนึง อืม เออมันได้มาก มันแซ่บจริงๆนี่ค่ะ ปูนา ปูนาจริงๆ ปูนาเป็นแบบ มันปูเยอะมากอะ ดูก่อน อืม ปูนาดองทุกคนค่ะ อืม ผมจะไข่ออก นะคะ นี่ฉันกินแต่ฉันไม่กลืนนะคะ เพราะว่า ชอบความนัวของมัน อร่อยค่ะ อร่อยนะคือ มันบอกว่าปูนาเนี่ย มันเป็นปูนาดองน้ำปลา นะปูนาดองน้ำปลาแล้วก็ เอามาตำใส่ มะขาม อ่อนช่วงนี้มะขามอ่อนแล้วก็ได้ เนี่ยค่ะน้ำปลาร้าพี่ไมค์เข้ามาโซโล่ มันได้มากทุกคนมันแบบ เปรี้ยวๆนัวๆแซ่บๆแล้วก็ พร้อมอีกกับปูนาทุกคน แซ่บมากจ้า